เมื่อปัญญาได้ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ในการทำลายอัตตาและอวิชชาในตอนที่เจ็ดแล้ว เราจะหันมาพิจารณาบทบาทที่แท้จริงของฌานสมาธิ ในการปฏิบัติที่เหนือกว่าการดูจิต ฌานไม่ใช่การหลบหนีจากโลกหรือการสร้างสภาวะสงบที่น่าพึงพอใจเพื่อยึดติด แต่เป็นการรวมเป็นหนึ่งกับความเป็นจริงขั้นสูงสุดจนกระทั่งความสงบและความตื่นรู้กลายเป็นสิ่งเดียวกัน การดูจิตบางสำนักอาจมองข้ามหรือลดความสำคัญของการทำสมาธิแบบสมถะ โดยเน้นที่วิปัสสนาเพียงอย่างเดียว แต่การปฏิบัติที่สมบูรณ์แบบนั้นคือการทำงานร่วมกันของสมถะและวิปัสสนาที่สมดุลกันอย่างแท้จริง เมื่อเข้าสู่ฌานที่แท้จริง จิตไม่ได้หลับหรือถูกสะกดให้สงบ แต่เป็นสภาวะที่ สติและปัญญาทำงานร่วมกันอย่างเข้มข้นที่สุด ความตั้งมั่นของจิต สัมมาสมาธิที่ลึกซึ้งในระดับฌานจะช่วยให้ปัญญาวิปัสสนาสามารถแทงทะลุความจริงของปรากฏการณ์ได้อย่างชัดเจนและละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น เพราะคลื่นรบกวนของความคิดปรุงแต่งได้สงบลงแล้ว การเข้าสู่ฌานจึงเป็นการสร้างฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งและบริสุทธิ์ให้กับปัญญาเพื่อให้มันสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด ฌานสมาธิที่เหนือกว่าการดูจิตจึงไม่ได้มีไว้เพื่อความสุขทางจิต แต่มีไว้เพื่อการเห็นแจ้งในไตรลักษณ์อย่างถอนรากถอนโคน มันคือสภาวะที่จิตได้พักจากการยึดมั่นในความเปลี่ยนแปลงภายนอกและหันกลับมาเห็นความว่างเปล่าภายในอย่างชัดเจน การเข้าถึงฌานที่ถูกต้องจะขจัดนิวรณ์ห้าออกไปอย่างสิ้นเชิงทำให้จิตมีความบริสุทธิ์และพร้อมสำหรับการรับรู้ความจริงสูงสุด แบบโครงเช็คด่วนห้าสัญญาณในบริบทของฌานที่สมบูรณ์แบบจะเน้นไปที่การใช้ฌานเป็นเครื่องมือของปัญญาไม่ใช่การยึดติดในรสชาติของสมาธิ สัญญาณแรกคือการที่การเข้าและออกจากสมาธิในระดับฌานเป็นไปอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติในทุกอิริยาบถ ฌานไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ท่านั่งเท่านั้นแต่หมายถึงการที่จิตดำรงอยู่ในความตั้งมั่นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะพูดคุยทำงานหรือเดิน นั่นก็คือการที่ความตั้งมั่นของจิตได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการไหลไปกับธรรมดาอย่างสมบูรณ์ สัญญาณที่สองคือการที่ความสุขและปีติที่เกิดจากสมาธิ ปีติและสุขในองค์ฌานถูกเห็นเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่ต้องปล่อยวางและไม่ถูกนำมาเป็นที่พึ่งหรือเป้าหมายของการปฏิบัติ ผู้ปฏิบัติใช้ความสงบนั้นเพื่อสังเกตความไม่เที่ยงของความสุขนั่นเอง ไม่ได้ยึดติดอยู่กับมันนานเกินความจำเป็น นั่นก็คือการที่สมถะได้รับใช้วิปัสสนาอย่างแท้จริง สัญญาณที่สามคือ ความสามารถในการใช้ความตั้งมั่นของฌานเป็นกำลังในการพิจารณาอสุภะหรือความไม่งามของร่างกายได้เด็ดขาด ฌานที่ลึกซึ้งจะให้ กำลังแก่ปัญญาในการพิจารณาความจริงที่น่ากลัวหรือไม่น่าพึงพอใจ โดยที่จิตไม่หวั่นไหว หรือเกิดความรังเกียจทำให้เห็นแจ้งใน ความไม่มีตัวตนของร่างกายอย่างชัดเจน จนเกิดเบื่อหน่ายญาณอย่างแท้จริง สัญญาณที่สี่คือ การที่ความสงบในฌานไม่นำมาซึ่งความประมาทหรือการแยกตัวออกจากโลก แต่กลับเพิ่มความเมตตากรุณาอย่างลึกซึ้ง ฌานที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของปัญญาจะทำให้ผู้ปฏิบัติเห็นความทุกข์ของสรรพสัตว์อย่างชัดเจนและบริสุทธิ์ใจ เพราะจิต ไม่มีความเห็นแก่ตัวมาบดบัง ความตั้งมั่นนี้จึงกลายเป็น รากฐานของพรหมวิหารอย่างแท้จริง และสัญญาณที่ห้าคือ การที่การหลุดพ้นจากกิเลสนั้น เกิดขึ้นในขณะที่อยู่ในฌานสมาธิอย่างชัดเจน ฌานเป็นเพียงห้องทดลองที่ให้โอกาสปัญญาได้ทำงานร่วมกับสติที่สงบที่สุด เมื่อปัญญาเห็นแจ้งความว่างเปล่าของการปรุงแต่งกิเลส กิเลสก็จะถูกทำลายลงในขณะนั้นเอง ไม่ใช่การออกจากสมาธิแล้วค่อยมาพิจารณา ฌานสมาธิจึงเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่ใช้เพื่อเสริมกำลังของปัญญาให้ถึงขีดสุด มันไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นพาหนะที่พาเราข้ามห้วงแห่งความทุกข์ไปสู่ วิมุตติที่แท้จริง ด้วยการรวมเอาความสงบเข้ากับการเห็นแจ้งในความจริงสูงสุด
เหนือความคิด เหนือความเศร้า มีแสงแห่งสติ ส่องในเงา